สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว Toyota Legender นะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้คุณภาพเสียงนะครับทำงานนะครับได้ mid bass ที่ดีขึ้นเดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเชิญชมทางด้านในเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ที่ได้มาตรฐานของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูนะครับอันดับแรกนะครับนะครับ เราได้เลือกใช้แผ่น Damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้งทำไมต้องใช้แผ่น Damp ของ Calibrate หนึ่งนะครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบาสังเกตครับ Damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถนะครับมีการยึดเกาะกันได้ดีไม่เกิดเป็นโพรงอากาศนะครับเพราะถ้าเผื่อมันไม่ขึ้นลายให้เราปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่า damp กับตัว body รถจุดไหนนะครับมันมีการยึดเกาะหรือไม่ยึดเกาะแต่ถ้ามันขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างตัว enforcement สำหรับขั้นตอนในการสร้างตัว enforcement ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราจะสร้างกับตัว body รถเลยนะครับเห็นไหมครับดูการสร้าง นะครับ นะ นะครับ damp ปุ๊บนะครับสร้างตัว enforcement นะครับมันจะเพิ่มความแข็งแรงนะครับแล้วเพิ่มการยึดเกาะระหว่าง damp กับตัว body รถให้มีการยึดเกาะได้ดี แล้วดูการซับเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างตัว enforcement แต่แล้วนะครับดูการซับเสียง นะครับ นะฮะ ซับเสียงได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าลำโพงเจ้าตัวลำโพง JBL เนี่ยมันจะทำงานนะครับในย่านความถี่ที่เราต้องการนะครับจะได้ mid bass ที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับไม่ใช่เรามีแผ่น damp แล้วเอาไปแปะแปะแปะนะครับมันจะได้คุณภาพเสียงที่ดีมันต้องมีเทคนิคและมีขั้นตอนเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปชมนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพวันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp ของยี่ห้อ Calibrate นะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบาเจออากาศบ้านเราปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีการหลอมละลาย นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปเห็นไหมครับดูความยืดหยุ่นของเจ้าตัวแผ่น damp Calibrate นะครับ damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี นะครับและนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement เนี่ยนะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นนะครับมาดูนะครับในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับจุดยึดเป๊กต่างๆเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมาทำการปั๊มรูเป๊กนะครับเวลาประกอบแผงประตูปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดการเผยอนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender กันนี้นะครับวันนี้เรามาดูนะครับในการ damp ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับเพื่อให้เจ้าตัวลำโพง sub นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด แปด นิ้ว นะครับซึ่งติดตั้งมาเป็นระบบ free air นะครับวันนี้เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก vibration ก็คือการสั่นกระพือนะครับของตัวแผงนะครับดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้งนะครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับ damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัวที่เราเห็นนะฮะก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender นี้นะครับ